ครับผมวันนี้มีตัว 2 ดอก 3 จุดมารีวิวนะครับผม กำลังจะ 2 ดอก 4 จุดแล้วนะครับ อีก 70% จะ 2 ดอก 4 จุดนะครับผม มาดูรายละเอียดตัวละครนะครับผม รายละเอียดตัวละครนะครับ ลบมาทั้งหมด 13,000นะครับผมชนะมา 8,500นะครับผมแพ้มา 4,400ครับผม อัตราแพ้ชนะดีมากๆครับ 64% ครับ kill มา 150,000ครับผมตาย 80,000ครับ kill 150,000ตาย 80,000ดีมากๆ kill death 63% ครับ kill death สูงมากครับ headshot 35% ครับ headshot ดีดีทุกอย่างครับหนีลบ500กว่าครั้งครับผม point มีอยู่ 51,698 ครับ point มี 50,000 กว่าๆนะครับผม นี่ครับมาดูรายละเอียดตัวละครครับตัวนี้มีบาเรต M200 ฉายาครบๆปืนหลักครบๆนะครับผมนี่ครับปืนเยอะนะครับตัวนี้จะบอกปืนในตัวเยอะมากนี่ครับอาร์คถาวรครับผมอาร์คถาวร ฟาร์มาสครับผม นี่ครับ P90 คีดถาวรครบหมดนะครับอาร์คคีด P90 ถาวรนะครับผม นี่ครับ MP7S นะครับผมนี่ครับ คิด PBIC เหลือ 8 วันยังไม่เปิดใช้งานนะครับผมสไนนะครับผมดากุนอฟสไนเขียวบาเลต M200 svu ครบหมดนะครับผมสไนเขียวบาเลต M200 svu นี่ครับ ชีเทคแดงครับส่วนซองนะครับผมซองลายไม้สเปซเงินซองควงครบหมดนะครับผมซองลายไม้สเปซเงินซองควง พกนะครับผมพกนี่พกคู่ นี่ครับพกโม่ทองพกโม่ก๊อกพกคู่ทองครบหมดทุกอย่างนะครับครบทั้งตัวครับตัวนี้ ตัวละครนะครับผมหน้ากากเหลือแค่หน้ากากไดโนเสาร์7 วันอย่างเดียวนะยังไม่เปิดใช้ครับเบเล่5ใบครับฉายาน่าจะครบหมดทุกช่องนะครับเบเล่5ใบเลย item ครับ1ชิ้น1ชิ้นครับผม item ไม่เหลือครับผม
แค่บ่ต้องไปหาอ้อยอยู่ร้านแล้ว
มาดูฉายาครับ ฉายาค่ะระเบิดช่องสุดท้ายช่องเดียวนะครับผมที่เหลือครบหมดทุกอย่างนะครับผม ตัวนี้ยังไม่ยืนยัน step 2นะครับผมเอาเมลกับพาร์ทเมลไปเปลี่ยนได้หมดทุกอย่างเลยครับ
ไปเลี้ยงลูก